สนุกกับชีวิตที่เลือกได้ในสไตล์คุณกับ ใหม่ Isuzu Mu เซเว่น Choice Your Way Your Choice
ไฟพะวงลงเฝ้าสาวเจ้าบางปะกงทางไว้งงลงเกอ หาโอเวรกรรมจำพรากจาก
มีแต่ของ
เฟิร์น
จ๋า
อย่างนี้เวลาเฟิร์นกลับบ้านมาทีอ่ะ เฟิร์นเพลินเลยเนาะ
หนูกลับบ้านทีไรน้ำหนักขึ้นตลอดค่ะพี่บอย
อืมคือมาถึงที่นี่เนี่ย เฟิร์นมาเยี่ยมแม่แล้วเฟิร์นก็
ใช่
มาเดินเล่นตลาดน้ำกินนู่นกินนี่เนาะ
อืม
เรากลับบ้านมาก็ไม่ได้มีอะไรทำหรอกเพราะมันกินของอร่อย
ทิ้งชาวนาไรไปกับหนุ่มเศรษฐีน้องลืมเรือบท นั่งรถอารามงามด้วยศักดิ์ศรียามพี่ล่องเรือมาตามประสาบ้านเราหาคนงามถามข่าวมองหาสาวไม่มี
นี่ไงพี่บอยกุ้ง กุ้งแม่น้ำที่มันมาจากแม่น้ำบางปะกงจริงๆ
นี่เลยใช่ไหมเนี่ยอืม
อืม แล้วก็ปลาเผา
ดูดิ
กินนี่ได้จ้ะปลาเผาร้อนๆเลยจ้ะ
นี่กุ้งแม่น้ำจริงๆอ่ะ
ค่ะ
สองร้อยบาทจ้ะ
กุ้งแม่น้ำนี่แม่น้ำบางปะกงเลยเหรอพี่
ใช่ค่ะเขาลากอวนมาค่ะ
โอ้มันถึงสดมันถึง
สี
สีอย่างเงี้ย
อย่างนี้
ชิมไหมคะชิมไหมคะ
โอ้อยากชิมครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวให้ชิม
ขอบคุณมากครับ
อ่าช่วยแกะให้พี่ค่ะค่ะอร่อยค่ะ
เพราะว่าน้องก็บอกผมว่าที่เนี่ยคือกุ้งจากแม่น้ำบางปะกง
อร่อยค่ะ
โอ้ ขอบคุณจ้ะครับ
แกะแกะให้เขาหน่อย อ๋อเราไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ๋อเขาแกะไม่ได้เราเราแกะได้
ขอบคุณจ้า
เอาช่วยช่วยชิมหน่อยแต่มันร้อนนะเป่านิดนึงนะ
ขอบคุณอุ้ยชิมจ้า ได้จ้าได้จ้า
เป่าเป่าหน่อยเป่าหน่อย
นี่มาจากเตาเลยนะฮะแล้วมันสดจริงๆดูเลยว่าเนื้อมันขาวแล้วสีมันเด้งมากครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
บางปะกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลงใจ อนงก็คงเลอะเลือนกลอนปากน้
สดจริง เนื้อมันจะไม่เละฮะ มันจะสดเลย จัดไปมันจะเด้งสดอร่อยหวานเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะอร่อยค่ะอร่อยค่ะอร่อยไหมคะ
อืมมากินได้ครับ มากครับ
อร่อยโอเค
อร่อยมากครับ ใช่เอาตัวนะฮะเอาเอาตัวหนึ่ง
บางปะกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลงใจ อนงก็คงเลอะเลือนกลอนปากน้ำเค็มไหลขึ้นก็จืดก็จางใจน้องน งรักนานเลยจากจากจรใจนารีสวยสด คงคดดังลำน้ำที่คืนพายจำคงต้องช้ำแน่นอนต้องจอดเรือคอ
เฟิร์น เป็นตลาดน้ำที่ไม่เครียด
อืม
คือทุกคนก็ขายของตัวเองแบบเรียบง่าย
แล้วราคาก็ไม่ได้แพงเลยนะคะ
ไม่แพงเลย
อย่างที่อื่นบางทีก็มีอัพราคาอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะพี่บอยแต่ที่นี่ก็คือเหมือนขายกันเองเป็นพี่ๆน้องๆกัน
อืม ที่นี่เขา เออ ผู้ชมมันน่ารักฮะมันน่ารักมันย่อมเยาอารมณ์มันกลมกล่อมต้องบอกว่าเป็นตลาดน้ำอารมณ์กลมกล่อมนี่สวัสดีครับ
อืม สวัสดีค่ะ
จะหมดแล้ว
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 เหมาไหมล่ะคะ เหลือแค่สองตัวกับอีกหนึ่งจาน
กินแต่แพแรกครับผม
กลอนปากน้ำเค็มไหลขึ้นก็จืดก็จางใจน้องนางรักนาเลยจากจากจรใจนารีสวยสดคงคดดังลำน้ำที่คืนพายจำคงต้องช้ำแน่นอนต้องจอดเรือขอลา
แล้วก็ยังมีเรือพาท่องเที่ยวด้วยนะ ท่องเที่ยวเฮ้ยเฟิร์นเดินมานี้กัน
พี่บอยชิลชิลมากเลยนะ ถ้านั่งนั่งเรือรอบเกาะอะมันก็จะเหมือนเห็นวิถีชีวิตว่าเขาอยู่กันยังไง
เออ อืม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 เพราะว่าอันเนี้ยต้องถือว่าเป็นบ้านริมน้ำที่เนี่ยบ้านกลางเกาะ
รอบๆเกาะอืมสวย
อันเนี้ย
<laughs>
บ้านกลางเกาะของแท้เพราะเฟิร์นว่านี่คือเกาะเกาะน้ำจืด
ใช่ค่ะ
เนี่ยบ้านกลางเกาะเลยฮะทุกบ้านก็จะมีเป็นเป็นบันไดเข้าลงมาสู่แม่น้ำต่อออกมาใช้ยังใช้วิถีชีวิตในการโคจรทางเรือแล้วคุณผู้ชมดูดิฮะผมกับเฟิร์นเมื่อกี้นี้อยู่ข้างในเดินออกมานิดเดียว
เกาะลัด ต่อออกมาเออ โอ้โห
เดินเดินออกมานิดเดียว ดูลมดิฮะ
<laughs>
ดูดูผมเฟิร์น
โอ้โห
นี่ไม่ได้เปิดพัดลมช่วยนะฮะนี่ต้องบอกเลยว่านี่คือลมธรรมชาติจริงๆที่มันพัดมาจากฝั่งแม่น้ำเนี่ยฮะ
เย็นมาก ค่ะ
โอ้โหมันเย็นสดชื่นจริงๆอะ โอ้โห นี่ผมรู้เลยว่า ต่อไปที่ผมมาตลาดน้ำบางคล้าผมก็จะไปซื้อของกินอร่อยที่เราผ่านกันมาแล้วมานั่งกินแถวนี้ โอ้ย
รับลม
ลมเอ่ยเจ้าหอบรักมาให้ใคร
โอ้ยเย็น
จงพัดกลับไป เพราะดวงฤทัยข้าไม่ต้องการ
แพสุดท้ายจริงๆนะเฟิร์นนะ
ค่ะ
อย่างที่เฟิร์นบอกซ้ายมือพี่ที่สุดแพเนี่ยเป็นนวด
บริการนวด
นวดแผนไทย โอ้ยหมอนวดสวยอะ
สักชั่วโมงไหมคะ
<laughs> โอ้ยอากาศดีจริงๆวันนี้เรามาบางคล้าท่ามกลางสายฝนแต่ถือว่าตกไม่หนักและตกไม่นาน
ค่ะ อืม
ก็เลยทิ้งผลข้างเคียงนั่นคือลมที่เย็นสบายที่บางคล้าฮะ
ได้รับลม
คุณผู้ชมฮะ
ใช่
ผมมาที่บางคล้าวันนี้ต้องขอบคุณน้องเฟิร์นฮะนอกจากจะขอบคุณที่น้องเฟิร์นมาช่วยร้องประสานเสียงให้กับวงสินเจริญแล้วยังขอบคุณน้องเฟิร์นที่น้องเฟิร์นทำให้เราเนี่ยมาเที่ยวบางคล้าวันนี้อย่างมีความสุขด้วย
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่บอย
ขอบคุณเฟิร์นมากๆเลยนะขอบคุณครอบครัวของเฟิร์นคุณแม่ของเฟิร์นทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆให้เราทานแล้วก็เฟิร์นก็พาผมเดินที่ตลาดน้ำบางคล้าตั้งแต่แพแรกตรงนู้นจนมาสุดแพสุดท้ายตรงนี้คุณผู้ชมครับความสุขง่ายๆ
ค่ะ
ความสุขเล็กๆน้อยๆเหมือนเพลงสินเจริญเดะเลยอยู่ไม่ไกลตัวเราเลยครับแต่มันเป็นความสุขที่อิ่มใจได้เหมือนที่ผมได้รับวันนี้ขอบคุณจ้ะเฟิร์น
ขอบคุณค่ะพี่บอยไว้แวะมาอีกนะคะ
ขอบคุณต้องกลับด้วยกันไหมเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยเฟิร์นอยู่นี่เหรออ๋ออ๋อ
หนูอยู่บ้านค่ะ
อ๋อวันวันนี้ครั้งนี้
ค้างที่บ้านสองคืน
โอ้ไม่น่าแม่รีบปิดร้าน
เป็นหยุดยาวสามวันก็เลย
อ๋อไม่น่าคุณแม่เฟิร์นตื่นเต้นจะปิดร้านเดี๋ยวได้แบบอยู่กับลูก
ค้างที่บ้าน <laughs> ค่ะอืม
โอ้ โอเค อ๋อคุณทีครับคุณทีขอโทษนะฮะ สาวแมวนั่นพูดพูดไทยได้ไหมฮะสาวแมวคนนั้นอะ อ๋อ อ๋อ โอ้ สวัสดีเจ้า มีแค่หลอกมาฝากเปล่ามีแค่หลอกมาฝากเปล่า
ไม่น่าเชื่อ ผมว่าแล้วทำไมตอนหลังๆเนี่ย มีเงินที่จะไปซื้ออะไรของฟุ่มเฟือยเยอะ มีเงินที่จะชอบแอบหยุดงานแล้วก็ไปเที่ยวที่แพงๆ ก็เลยไม่รู้ว่าเราก็สงสัยอยู่มานานว่าเอาเงินมาจากไหน ที่แท้ มามีธุรกิจอยู่ที่บางคล้านี่เอง
ขนมตาลเป็นน้ำตาลมันก็สีเหลือง
ไม่ถึงว่าขนมันที่หยอดอะสีเหลืองแต่ว่ามันเป็นขนมตาล
ก็ใช่ไงก็ขนมตาลเป็นน้ำตาลก็ต้องสีเหลืองดิ
ไม่ใช่ มันมันใช้สีเหลืองหยอดแต่ว่ามันเรียกขนมตาล
พูดไม่รู้เรื่องแล้วขนมตาลเป็นน้ำตาลสีเหลืองอะอ่ะน้ำตาลสีอะไรน้ำตาลเลยอ่ะ
สีน้ำตาล
อ่า
น้ำน้ำตาลสีขาว
สมมติว่าเป็นพระเอกอกหักของแกรมมี่